สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านพบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้เจอกันในยามค่ำคืนนะครับ หลังจากที่ วันนี้เลิกงานเย็นเราก็มาทำการปิดร้านนะครับ เคลียร์นู่นนี่นั่น ก็มาดูแลในส่วนของฟาร์มนะครับของวัวต่อนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของแม่สาวนะครับ ซึ่งเป็นลูกของ CY 096นะครับที่ผสมKF นะครับ 31 เอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำเชื้อแยกเพศด้วยนะครับ ซึ่งผ่านมาก็1สัปดาห์นิดหน่อยนะครับ สิ่งที่เห็น วันนี้คือมีเมือกออกนะครับ เมือกลักษณะเป็นเหมือนคล้ำๆนะครับ เป็นเมือกออกสีน้ำตาลนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนี่นะครับ ช่วงมันมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง นี่นะครับ คือเมือกลักษณะนี้นะครับ ผม ไม่ได้ฟันธงว่าจะติดท้องไหมนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องอาศัยในส่วนของ ข้อมูลหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะครับ อย่างเช่น ลักษณะสีผิวนะครับ การกินอาหาร อ้วนขึ้นกินอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะบ่งบอกว่า เขา อาจจะติดนะครับ ติดท้องนี่นะครับเขาก็มายืนให้ผมซูมเข้าไปใกล้ๆนี่นะครับ เมือกมันลักษณะนี้นะครับ มันออก น้ำตาลน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ส่องไฟให้ดู เผื่อผู้เชี่ยวชาญท่านใดที่รู้ว่า ลักษณะนี้จะติดท้องไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมั่นใจนะครับว่ามีโอกาสที่จะติดท้องสูงนะครับ วันนี้ก็มีเมือกออกหลังผสมไปผ่านไป1สัปดาห์นิดๆนะครับ เป็นการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลประสบการณ์ในการที่เราจะ เลี้ยงวัวนะครับ ว่าลักษณะแบบนี้มีโอกาสติดท้องไหมนะครับ ก็ไม่ได้ฟันธงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็เหมือนที่บอกแหละ อาจจะอาศัยพฤติกรรมอาการหลาย ๆ อย่างเทียบนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เมือกก็จะออกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือเมือกนะครับ เครื่องก็แห้งดีนะครับ แห้งดี ก็เป็นการเก็บข้อมูลนะครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ผสม KF31 แยกเพศนะครับ 75% นะครับ เป็นลูกของ CY096 นะครับ เราต้องการความหนานะครับ ความลึก นะครับ ต้องการความหนา นั้นก็เลย ใช้นะครับในส่วนของ น้ำเชื้อ KF31 นะครับ แสงมันอยู่ดีๆก็ดับไปนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทีหนึ่งนะครับ ผ่านรอบแรกไหมนะครับ หรือว่าไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวรู้กันนะครับ ผมก็จะอัพคลิปนะครับ แต่ละตัวเรื่อยๆนะครับ ว่าลักษณะแบบนี้เป็นแบบไหนนะครับ เพื่อจะเป็นข้อมูลให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมหรือ FC ที่รับชมอยู่นะครับ ประกอบการ ตัดสินใจหรือเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูล ตรงนี้แสงมานะครับ เป็นข้อมูล นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้มามืดค่ำนิดนึงนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืนในส่วนของฟาร์มนะครับ โครงการเราก็ยังมี ยาวนะครับ โปรเจกต์เราเรื่อยๆครับ คือเราจะขยายนะครับ เราไม่ได้ มีแค่นี้นะครับ เราจะขยายให้มันเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ สะสมไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ